เปิดคลิปแบบไม่ต้องพูดแบบนี้ก็ได้เหรอ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ ที่จริงคลิปนี้มันแบบไม่มีอะไรเลยนะครับผมนะ ต่อไปฮะ ที่จริงเนี่ยผมว่าคลิปนี้มันเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งเลยที่เป็นการอัดแบบเล่นๆลงช่องมากกว่านะครับผมนะ คือถ้าจะพูดง่ายๆเลยคือคลิปนี้มันเป็นคลิปแบบผมแค่มาเอาตัวละครแค่นั้นนะครับผมนะ แบบอย่างอื่นช่างมันอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะ ซึ่งก็เข้าจริงๆเกม Honkai Impact 3 เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเกมเลยนะครับผมนะที่ แต่ก่อนนั้นน่ะตอนที่ผมอยู่ม.1 อ่ะ ตอนที่ผมอยู่ม.1 นะครับผมนะปลตอนนี้ผมอยู่ม.2 นะครับผมนะใกล้ขึ้นป.3 แล้ว ตอนที่ผมอยู่ม.1 อ่ะ เกมเนี้ยติดงอมแงมติดมากนะครับผมนะ คือเพื่อนแนะนำให้เล่นนะครับผมนะคือติดมากตอนนั้นนะครับผมนะ ใช่ มันก็มีตัวละครหนึ่งนะครับผมนะที่ ผมก็เล็งมาตั้งนานแล้วที่อยากจะได้เขามาต้องสักทีนะครับผมนะ ก็คือตัวละครพี่คนนี้ครับผม ซึ่งตัวละครพี่คนนี้เนี่ยคุณสมบัติตามนี้ครับผม ซึ่งเขานั้นจะโจมตีธาตุน้ำแข็งนะครับผมนะ ซึ่งตัวละครที่โจมตีธาตุน้ำแข็งแล้ว damage แรงๆที่ผมมีในมาณปัจจุบันเนี่ย ตอนนี้มีไม่เยอะนะครับผมนะที่ damage แรงๆที่ผมแล้วก็ใช้อย่างเป็นประจำนะครับผมนะ มีไม่เยอะนะครับผมนะถึงมีจริงๆก็เพียงแค่โบเนียนะครับผมนะ โบเนียร่างเนี้ยนะครับผมนะ ที่จริงผมไม่แน่ใจว่าอีกร่างหนึ่งที่เป็นร่างแบบคล้ายๆสาย support นะคือผมไม่แน่ใจเป็นร่างน้ำเป็นธาตุน้ำแข็งเหมือนกันหรือเปล่านะครับผมนะถ้าเป็นธาตุน้ำแข็งเดี๋ยวก็ เอามาให้คู่อีกภาพหนึ่งด้วยกันนะครับผมนะ ซึ่ง เหตุผลที่ผมอยากได้พี่คนนี้ไม่แน่ใจพูดไปยังก็ไม่มีแค่ไม่กี่เหตุผลหรอกนะครับผมนะ1 damage แรง2คือ ตัวละครที่ damage แรงแล้วผมนั้นตัวละครที่ damage แรงแล้วเป็นธาตุน้ำแข็งเนี่ยมีน้อยนะครับผมนะสติมาต้าใช่ไหมเขาเรียกว่าสติมาต้าใช่ไหม เซตของสติมาต้าอาวุธอะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็คงน่าจะไม่ใช่น่าใช่ปัญหาของเรามากสักเท่าไหร่นะครับผมนะโอเคก็มาพูดเล่นๆตอนนี้แหละ นะครับผมนะ